เพราะว่าเขาเรียกไปหาผู้จัดการประจำด้วย ทางใหญ่ก็ไปสงสาร คนไม่อยู่ นอนรับฝันดี เห็นดอกไม้ไหมอ่ะ อันนั้น
เดี๋ยวให้แม่พามาดู
ฮะ
เดี๋ยวให้แม่พามาดู เห็นเห็นเมื่อกี้เห็นดอกสีทองไปละดอกสีทอง
ไอไอดอกอะไรนะลูกดอกฝ้ายคำเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ดอก
สุพรรณิกาหรือเปล่า
สุพรรณิกา
สุพรรณิกา ไอมันมีเม็ดมันด้วยนี่ เดี๋ยวเอาไปเพาะ
อ๋อเอาไปปลูกไว้เพาะค่ะ
เนาะ เอาไปเพาะได้
ค่ะ
อันนั้น
เห็นดูสิ
ต้นผักกระโดน ต้นผักกระโดนนั่นน่ะ
ไม่รู้ว่าเห็นดอกกันหรือเปล่า
อันนี้บ้าน อันนี้บ้านอีกหลังหนึ่งนะคะ อันนี้บ้านอีกหลังหนึ่ง อันนี้ดอกอันผักกระโดนเนาะผักกระโดนโอ้มันมีป่อน้ำหอมตัวนี้เอาไปกิน
ดอก
เอาไปกินกระปนเนาะเนี่ยโอ้ยเห็นบ่
อืม ค่ะ
เออ พอดีวันนี้ให้คนมาเช่า ก็เลยเอากุญแจมาส่ง เนี่ย เห็นแล้วเนาะดอกไม้เนาะมันมีฝักด้วยเดี๋ยวแม่
เห็นแล้ว
มันมีฝักด้วยค่ะ ฝักดอกมันเดี๋ยวแม่เอาไปเพาะ เนาะ เอาไปเพาะ เออเห็นดอกด้วย
ตอนนี้อยู่สิรินธรนะคะ อยู่พันไร่ ก็มาเยี่ยมบ้านกระท้อน
บ้านแต่ก่อนมันมีต้นกระท้อนอยู่ตรงนี้ต้นหนึ่ง่
ใช
ต้นหนึ่งทีนี้ ไอ้ยายข้างบ้านกลัวมันหล่มใส่มาสั่นเราก็เลยตัดมันก็เหลือแต่หมากมี่ที่บัดนี้หมากขนุน
ถนน
อ่าหมากขนุน
นี
เนี่ย่ บ้านบ้านอีกหลังหนึ่งเนาะ พอดีคนจะมาเช่า
นี่แต่ก่อนจะมีต้น
กระท้อน
ตรงไหนนะแม่หนูจำไม่ได้แล้วอ๋อตรงนู้นนู้นนู้น
ตรงนี้ นี่นั่นไงดอก
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่แม่ยังมียังมีเอ้า
ต่อมันอยู่
แม่คือมีหมากมัน
เฮ้
บักบักกูดหรือเปล่า
มะนาว
นั่นแม่ลูกเบลเลอร์เลยตัวลูก
มะนาวลูกมะนาวนี่ไงมะนาวนี่ไงมะนาวนี่กิ่งมันไป
แม่ดูลูกเข้ากระท้อนเลยน่ะ
เออมะนาวลูกมะนาวนี่ไงต้นมะนาว
แม่ไปเก็บเลย
ไม่เอา
เอ้าทำไมอ่ะ ลูกเบลเลอร์เลยนะ มะนาวลูกเขาเนี่ย
เดี๋ยวเอาอะไรมาครอบไว้
คืออะไรคะแม่
บ่อบาดาล
อ๋อ
มันมีบักพร้าวพร้อม
ไปต่อยไปซอยอันนั้นแม่
มีต้นมะ อืม
อยากกินมะพร้าว
มันต้องหาอะไรเกี่ยวลงมา หลังบ้าน บ้านเนี่ย เรามาทาสีกับอาวินี่
อืม
บอกอาวินี่อาวิที่อาวิปีนขึ้นไปอ่ะ
<laughs>
ที่อาวิปีนขึ้นไปทาเองนะนี่
คุ้มอยู่นะ
เออสีมันก็ยังดีอยู่
นี่บ้านกระท้อนนะคะ สีเหมือนกระท้อน แล้วก็เคยมีต้นกระท้อน
นี่ต้นจันผา
หืม
ต้นเบลเลอร์เลยนี่
โอ้ ต้นจันผา
อืม
น่าจะสามสี่เมตร สามเมตร สามสี่เมตรกว่า โอ้บักหมี่อันซ่อนแท้เนาะ เห็นบักมี่ไหมคะ ออนซ่อนบักหมี่น้ำหนูนะ อืม ลูกดกแห้ง มาจากก็เป็นบักหมี่ฝายหรือบักหมี่ธรรมดา สวัสดีค่ะ
มันจะหกแน่เนาะ เอาปีใครเปิดเข้าไปนั่นเด้อ
อืม
ธรรมดาแต่ว่ามีคนอยู่มีคนอยู่ โอ้ยมันเปิดหน้าต่าง เปิดหน้าต่างไม่เปิด อืม อืมไฟมันคือบ่ติด
นี่อยู่บนหัวอยู่บนหัว
อ๋อ
มันมาช้าไม่ค่อยได้เปิด นี่ทาสีเบกับอวิ
เอออย่าอย่าผัดเปิดพัดลมเดี๋ยวมันจะนั่น มันกี่นาทีแล้วลูก
อืมสี่นาทีกว่าๆแล้วค่ะ
จังสื่อประมาณมาใส่ออเดอร์ จ้า เอาแค่นี้แหละลูกแค่นี้แหละ
โอเคบาย
อ่าบ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ
อืมโอเคบ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วย <laughs>